สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พลอยใสเพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบเจอกับพลอยใสอีกเช่นเคยที่ช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิวนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพมหานคร เปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดจันทร์ถึงอาทิตย์เลย ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ก่อนรับชมคลิปพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พลอยใสด้วยนะคะ วันนี้พลอยใสก็มาอัปเดตรถ Eco Car เข้าใหม่นะคะ เป็นรถประหยัดน้ำมัน ใครที่กำลังรออยู่นะคะ ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาด คันนี้สภาพใหม่มาก เป็นตัวรุ่น หนึ่งจุดสอง ตัว G นะคะ คันนี้เป็นตัว G เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ใช้งานมาน้อยมากนะคะ เพราะว่าเป็นรถบ้านนะคะ ใช้งานมือเดียวเลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลย และที่สำคัญราคาขายไม่แพงด้วยนะคะ ราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาจับต้องได้ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะคะ สามารถเข้าร่วมดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า คันนี้ยอดจัดได้เต็มล้นๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถโอนมัดจำออนไลน์เข้ามาหาพลอยใสได้เลยนะคะ ถ้ากลัวรถจะไม่อยู่สามารถโอนมัดจำออนไลน์มาได้นะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน ได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด เจ็ด ปี ลูกค้าเครดิตดีใช้เงินออกรถนะคะ ใช้เงินดาวน์ศูนย์บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เครดิตไม่มีเครดิตนะคะ ออกได้ไหม ออกได้เช่นเดียวกันนะคะ เพียงแค่รายได้เป็น สอง เท่าของค่างวด สำหรับคันนี้รายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็สามารถเช่าซื้อได้แล้วนะคะ อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์นะคะ ก็สามารถเช่าซื้อได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ออปชั่นของเจ้ายาริสคันนี้กันเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสีขาวสวยมากๆ ด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสีดำนะคะ ตัดด้วยโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน กวหนึ่งหกหกสอง เดี๋ยวอันนี้นะคะอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะพี่ๆมาดูในส่วนของไฟหน้ากันเลยนะคะสำหรับไฟหน้านะคะ ได้มาเป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วสวยๆแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันนะคะ มีไฟ daylight นะคะมาให้ด้วยนะคะ เพิ่มเติม ด้านล่างนะคะ ก็มีไฟ daylight ขึ้นมาอีกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกหนึ่งคู่หน้าเลยนะคะ สวยงามมากๆ คันนี้เป็นรถเครื่องอ่าเป็นรถเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมแท้บอดี้เดิมนะคะ ไม่เคยกลับสีไม่เคยตัดต่อตัวรถ ผิวพรรณด้านข้างนะคะ เรียบเนียนไม่มีรอยรักยิ้มเลยคันนี้นะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันเลยนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ สภาพก็ใช้งานได้อีก สามสี่ ปีเลย ต่อมานะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นปรับพับไฟฟ้าให้แล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกพร้อมเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เจ้ายาริสคันนี้ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยนะคะ ด้ามจับประตูเป็นโครเมียมสวยงามนะคะ มาดูด้านท้ายกันเลย นี่ด้านท้ายนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี สวยมากนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลัง ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังอีกสองจุดนะคะ โลโก้เนี่ยมาครบเลยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังไฟเบรกนะคะ มาครบทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้สวยงามมากๆนะคะ เป็นรุ่นตัว G นะคะ เดี๋ยวเปิดดูท้ายกันสักนิดหนึ่ง อ่ะ นี่เลยนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่สามารถเก็บของได้เป็นระเบียบมากๆนะคะ ใส่ได้เก็บของได้ถึงสองชั้น และที่สำคัญเบาะด้านหลังสามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะ มาดูอุปกรณ์กันนะคะ คันนี้มีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้าง อ่า ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ในส่วนของที่เก็บชุดแม่แรง แล้วก็ยางอะไหล่สำรองนะคะ ซึ่งจะวางเรียงกันตรงนี้เลยนะคะ ฝาท้ายนะคะ เป็นฝาแท้เดิมโรงงานนะคะ ไม่แตกไม่เปลี่ยนไม่ร้าวนะคะ หัวน็อตไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านในกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าพื้นที่ด้านในนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันแคบหรือเปล่านะคะ มันเล็กหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าไม่นะคะ ไม่แคบไม่เล็กเลยนะคะ คันนี้สภาพใหม่มากนะคะ ภายในนะคะ คุมโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ตัว เป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นปุ่ม Push Start ให้แล้วนะคะ ตัว แอร์ นะคะ ออกแบบได้สวยงามหรูหรามากนะคะ แล้วก็พวงมาลัยก็เป็น Multi Function เรียบร้อยนะคะ หุ้มหนังอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของตัวหน้าจอเรือนไมล์นะคะ แสดงผลได้ชัดเจนมากๆ ชุดเครื่องเสียงนะคะ รองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ ตัวไฟนะคะตัวแอร์นะคะ ก็จะได้เป็นตัวแอร์ระบบออโต้ให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อย ตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ ได้น้ำเงินแบบนี้เลยนะคะ สภาพใหม่มากนะคะ สภาพสวยนะคะ เบาะไม่ขาดไม่ช้ำเลยนะคะ ที่สำคัญ พลาสติกนะคะ ด้านบนยังไม่ได้มีการแกะเลยนะคะ สภาพใหม่มากจริงๆ คันนี้พลอยใส่ warranty ให้เลยว่าตอบโจทย์แน่นอนสำหรับใครที่อยากได้นะคะ รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันใช้งานคนเดียวนะคะ พื้นที่ด้านหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่แคบนะคะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้ารอบคัน ซึ่งเบาะผ้าข้อดีของเขาคือจะ ระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ จอดตากแดดนะคะ ขึ้นมาจะร้อนระอุไหมนะคะ บอกว่าบอกเลยว่าคันนี้ระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ ราคา สี่แแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ถ้าใครกลัวไม่ทันก็รีบโทรมานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ อย่าลืมติดต่อพลอยใสมา วันนี้พลอยใสต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ